สวัสดีครับล้อเลยลุยเลยนะครับ คลิปนี้เลาะเลยลุยเลยก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ทำการรด บอนสีนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ในวงล้อนี้นะครับ บอนสีของผมนะครับ ก็จะมีผักอยู่ด้วยนะครับ ที่ผมปลูกผักไว้ก็เพราะว่า เราจะ ไม่ให้เสียเปล่านะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ย เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่ บอนสีมันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ มันจะลงหัวนะครับนี่ใบมันก็จะตายๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะทิ้งใบนะครับ แต่ว่า ส่วนผักเนี่ยนะครับ หน้าหนาวเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็เพื่อว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ช่วงฤดูหนาวนี่ผมก็เลยเอาผักมาปลูกแซมไปด้วยเลยกับ บอนสีนะครับ ผลออกมาก็แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมสวยงามนะครับ ผักเนี่ยเราได้รับประทานผักนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ดูกระถางนี้ อันนี้จะเป็นต้นหอม อันนี้ก็เป็นผักชีนะครับ ผักชีหอมนะครับนี่ครับ บอนสีที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ ตรงกลางผมก็ใช้บอนสีอีกชนิดหนึ่ง อันนี้จะเป็นผีเสื้อชมพูนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผีเสื้อชมพูนะครับ รอบล้อมด้วยฮกหลงนะครับเนี่ย นะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าวัวแดงนะครับ รอบล้อมด้วยฮกหลงนะครับ อันนี้ก็ผีเสื้อชมพู นะครับ ผีเสื้ออมชมพูนะครับนี่ ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ ก็ปลูกแซมผักเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ เข้าสู่ฤดูฝนนี่ ผมก็จะกินหมดแล้วครับเนี่ยต้นหอมเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเห็นความสวยงามของบอนสีโดยเฉพาะนะครับ โดยตรงเลยนะครับ รอติดตามชมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระถางที่เป็นฟอร์มกอนะครับ ซึ่งผมเองได้ปลูกไว้นะครับ จะให้เป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ ฮกหลงนะครับเนี่ยโดยเฉพาะสองกระถางเนี่ยปลูกไว้โชว์ ไว้ประดับที่บ้านเรานะครับ การปลูกเป็นฟอร์มกอนะครับ เราก็ปลูกกระจายนะครับ อย่าปลูกไว้จุดเดียวนะครับ ปลูกให้ล้อมรอบกระถางเลย เพราะว่าเวลาแตกหน่อมามันก็จะได้ตีวงกว้างนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มกอที่ใหญ่และก็แน่นนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับนี่การแทงหลอดของ บอนสีมันก็จะ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ หลอดก็จะงออย่างเงี้ยครับ นี่ครับ มันจะออกมาไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันหนาว มันคงมันหนาวนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ มันจะจะอุ้มหลอดไว้แบบนี้นะครับ นะครับ มันจะไม่แทงออกมาเลยเหมือนเหมือน ฤดูฝนทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยเหมือน การแทงยอดก็จะช้าลงนะครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ฮกหลงฟอร์มกอใหญ่ครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะครับ ที่จะปลูกไว้เป็นฟอร์มกอครับ กำลังสวยงามนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเรารดน้ำไว้ปลายปลายหนาวเนี่ย ปลายฤดูหนาว จะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย ถ้าเรารดน้ำอ่าบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะงามนะครับ มันก็จะแตกยอดแทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะพ้นฤดูกาลที่ อ่า มันทิ้งใบแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มแทงยอดใหม่นะครับ ออกมาสวยๆนะครับ ให้เราชม อันนี้ก็ฮกหลงล้อมรอบด้วยนี่ครับ อีเหนานะครับ นี่ครับ เอาบอนชนิดอื่นแทรกกลางไว้ แล้วก็เอาฮกหลงล้อมรอบครับ เพื่อปลูกไว้ประดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ครับ เห็นไหมผักนะครับ นี่กระถางพวกนี้ผมเอาไปรับประทานหมดแล้วนะครับ ผักนะครับ ที่ปลูกล้อมรอบเราจะถอนกินทีละกระถางนะครับ นี่ที่ไม่มีเนี่ยคือเราถอนออกแล้ว ส่วนที่อ่ายังมีอยู่เยอะๆเนี่ยคือเรายังกินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะทยอยกินนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มแบบว่าคลุมคลุมบอนสีแล้วนะครับ จะทำให้บอนสีเราต้นเล็กลงนะครับ เพราะตอนนี้ก็บอนสีเราก็เริ่มโตแล้วนะครับ เราก็ต้องจัด จัดการนะครับ อ่าเอาผักพวกนี้ไปทำอาหารนะครับ เห็นไหมครับ งามมากครับ นี่ มันก็ได้จากการที่เรารดน้ำแล้วก็ดูแลบอนสีนี่แหละนะครับ อ่ามันถึงได้งามขนาดนี้นะครับ ผักที่เราปลูกนะครับ ที่จริงแล้วบอนพวกนี้ที่ผมเริ่มปลูกเนี่ยก็คือจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ ที่ได้มาจากการรีวิวร้านค้านะครับ คือแม่ค้าเขาก็แบ่งปันให้มาก็จะเป็นต้นที่ผ่าหัวเล็กๆมานะครับ แล้วเราก็เอามาปลูก เนี่ยอย่างเนี้ยครับ อันนี้ อันนี้ ก็จะเป็นสะระแมกกุสุมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทาง เอฟ ซี จังหวัดตากส่งมาให้นะครับ สวยงามมากนะครับ ต้นนี้เนี่ยสวยเอามาทีแรกต้นเล็กๆนะครับ นี่น่าจะเป็นทศกัณฐ์หรือว่าอะไรนี่แหละ ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาเองก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ ให้มาแต่ว่าดูแล้ว ใบจะสวยมากนะครับนะครับนะครับ ลักษณะใบ นะครับ ก็จะทำการ กินนะครับ ต้น หอม ที่ปลูกไว้เนี่ยครับ ผักที่ปลูกไว้เนี่ย เพื่อว่าจะไม่ให้มันมาแย่งอาหารบอนแล้วนะครับคราวนี้จะตั้งใจเลี้ยงบอนนะครับ หลังจากพ้นฤดูหนาวแล้วนะครับ นี่ครับ คือบอนสีนะครับที่ ผมได้ปลูกไว้ ข้างๆบ้านแล้วก็ปลูกผัก เสริมไปด้วยเพื่อว่าจะไม่เป็นการใช้ พื้นที่ไม่ให้มันเสียเปล่าประโยชน์นะครับ นี่ครับ นี่สวนผักผสมบอนสีนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ